สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับผม ได้พา FC ทุกท่านนะครับ มาไหว้พระธาตุพนมยามค่ำๆนะครับผม มาดูครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะไหว้ตรงนี้แหละครับ ไปไหว้พระกันนะครับ นะครับ เสียงสวดมนต์ก็ดังอยู่ตลอดเวลานะครับผม เป็นช่วงทำวัตรนะครับ ประกอบกับเสียงนกนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านหน้านี้ด้วยนะครับ เสียงทำวัตรมาจากทางโน้นนะครับผม พระคุณเจ้ากำลังทำวัตรนะครับ นะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ แต่ก็มีผู้คนมาตลอดนะครับ นั่นแหละครับ วัดปิดก็ 3 ทุ่มนะครับผม คุณยายคนแก่ก็มานะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ วันนี้ก็พาครอบครัวมาไหว้พระนะครับ เนี่ยมุมนี้ ผมถ่ายจากทางด้านทิศเหนือนะครับผม นะ ทิศเหนือ ไปไหว้ปู่ขี้หอมได้ลูก ไป เดินออกมาทางนี้ เนี่ยไปสอบความประสบความสำเร็จต้องมาไหว้เจ้าราชครู นั่งข้างนอกก็ได้นี่ นี่นี่วะ
มีน้ำไหม
มัน
ฮะ ไม่ใช่น้ำ เออ เอามา
อันนี้ก็หลวงปู่ขี้หอมนะครับ เจ้าราชครูหลวงพลเสม็กนะครับ ใครจะขอพร เพราะว่าท่านเป็นพระที่ปกครองบ้านเมืองนะครับ สมัยมีตำนานนะครับ ติดตามได้ครับ เสียงนกแจ้วๆเลยนะครับ เนี่ย นกเยอะมากนะครับ ก็ถ้าใครมาไหว้องค์พระธาตุพนมเสร็จแล้วนะครับ เรียนเชิญมาไหว้ขอพรหลวงปู่นะครับผม เจ้าราชครูหลวงพลเสม็กนะครับ ในอดีตท่านเป็นพระสงฆ์ที่ขึ้นปกครองบ้านเมืองนะครับ ในช่วงระยะหนึ่งนะครับ มีประวัตินะครับผม ดูใน Google ได้นะครับ อยู่ทางทิศเหนือนะครับผม ทางทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมนะครับ เนี่ยฮะ เดินมาเลยตรงนี้นะครับ ข้างในครับ นะฮะ บรรยากาศดีมากๆ ครับผม นะ มีเสียงนก นี่ครับ ค่ำๆ ก็ยังมีผู้คนมาไหว้พระกันนะครับ โอ้ มีพระจันทร์เสี้ยวขึ้นนะครับ อันนี้พาลูกสาวมาไหว้ขอพรนะครับ เพราะว่าจะเดินทางไปสอบแข่งขันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็คว้าชัยชนะกลับมานะครับ ลูกหลานของพระธาตุพนมนะครับ น้องฟ้าใส ลูกสาวนะครับ แล้วก็เดินออกมานะครับ โอ้ ดีมากๆ ครับ ทุกวันนี้นะครับ ดูตรงพื้นตรงอะไรครับ ก็ยอมรับว่าทำดีนะครับ เนี่ยสะอาดด้วย ทั้งที่มีนกเยอะแต่ว่าก็สะอาดครับ ไปทักเขา <laughs> อ้าว นะครับผม เสียงนก โอ้ เยอะมากเลย ถ่ายกล้อง
กลับบ้านแล้วนะ
อันนี้พระศรีมหาโพธิ์นะครับ เนี่ยลานพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ด้านหลังวัดนะครับ ไปกราบสิลูก นี่นั่งข้างล่าง คุกเข่าข้างล่าง
หนูไหว้ไหมลูก เข้าไปไหว้ไหมลูก
นั่งนี่ก็ได้
เอา ถอดรองเท้ามา
นี่ครับ เอาคลิปมาให้ชมกันวันนี้นะครับ เมื่อเช้าคลิปหนึ่งก็ช่วงเช้านะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาตอนค่ำ อยากจะเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ นะครับ ลานพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นโพธิ์ที่มาจากประเทศอินเดียนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ มาธาตุพนมเดินให้รอบนะครับ มีหลายจุดเลยนะครับผม ทางโน้นก็จะมีบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ นะฮะ เป็นน้ำที่เอามาในพิธีราชาภิเษกต่างๆ พิธีสำคัญนะ ประเพณีสำคัญก็จะใช้น้ำขึ้นมาทำพิธีนะครับ อยู่ทางเหนือนะครับผม จะเป็นรูปพระอินทร์นะครับ นะฮะ ก็รู้สึกผ่อนคลายครับผม มาอย่างนี้ มันจะดีกว่าที่คนเยอะๆ แต่มันก็เป็นบรรยากาศนะครับ มีทุกรูปแบบนะครับ นี่สปอตไลท์ส่องสวยงามมาก เสียงนก แจ้วแจ้ว จะให้เขาไปอยู่ไหนล่ะครับเขาก็บ้านเขาอยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ตรงนี้เป็น กุฏิ พระอรหันต์นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับพ.ศ. 500นะครับ กุฏิหลังนี้นะครับ เป็นของเก่าโบราณเลยนะครับ เป็นดินปั้นขึ้น ไม่ได้มีใครอยู่นะครับ ไม่มีใครอยู่เป็นจำลองไว้ครับ รักษาไว้นะครับผม ส่วนทางนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ที่เก็บของเก่าของแก่ต่างๆ จัดแสดงให้ ผู้คนได้ชมกันนะครับ เป็นของ ในองค์พระธาตุพนมนะครับตั้งแต่องค์พระธาตุพนมล้ม พังทลายลงมา ก็จะเก็บมาไว้ตรงนี้แล้วก็พระพุทธรูปเก่าๆของเก่าของโบราณที่มีคนถวายให้ วัดนะครับ เนี่ย ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม รัตนโมลีศรีโคตบูรณ์นะครับผม เนี่ยเข้าทางนี้ มี2ชั้นนะครับ กลางวันเข้าไปชมได้เลยครับผม เราก็เอาบรรยากาศ มาให้ชมนะครับโดยทั่วไปเลยวันนี้ ครับมีโอกาส เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับผมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุข จิตใจร่มเย็นสงบสุข ทั่วกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ